นะครับท่านสมจิตนะครับได้เดินทางมาถึงแล้วขอพี่น้องชาวบ้าน
ในสถานที่เตรียมไว้และก็จากนั้นท่านก็จะ
จังหวัดร้อยเอ็ดปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรม
ประเทศทั้ง 77จังหวัด รวมทั้งพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
เราจะขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าในส่วนของสัปดาห์นี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญเฉพาะในส่วนของท่านประธานนะครับหัวหน้าส่วน
ราชินี เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
กำหนดจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัช
เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีที่บริเวณสันน้ำหนองตายหมู่ที่
พญานาคหลวงปู่
8 ตำบลขวาวทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายจามินวัฒน์พิลาเอมออนประมงจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้แทนนายอำเภอธวัชบุรีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาครูและนักเรียนตลอดจนประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมกิจกรรมการจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้ร่วมกับอำเภอธวัชบุรีและองค์การบริหารส่วนตำบลขวาวทุ่งจัดกิจกรรมการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติขึ้น เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์และเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าทรัพยากรสัตว์น้ำรวมถึงเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูในการเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น
ผู้ที่รับอยู่ตรงนี้ก็คือท่านกำนันนครเจหนองแค่ครับกำนันเราได้จัดเตรียมไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ
สำหรับพันธุ์ปลากินพืชที่นำมาปล่อยในวันนี้
ทำการผูกผ้านะครับให้กับท่าน
ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดร้อยเอ็ด
เป็นประเพณีปฏิบัติของคนอีสานบ้านเรานะคะถ้าเกิดว่ามีแขก
มีจำนวน 5 ชนิดประกอบด้วย
คือที่ใดมีแหล่งน้ำบ่อปลาก็ต้องมีต้นไม้ควบคู่กันไปด้วย
ปลายี่สกไทยปลาสวายปลาตะเพียนขาวปลานิลและกุ้งก้ามกรามรวมทั้งสิ้น
นะหรือว่าผู้ที่มา ร่วม fishing เนี่ยก็จะได้พัก
476 ตัว
ตามอัธยาศัย
โดยปล่อยลงในแหล่งน้ำหนองตายให้เป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญก่อให้เกิดอาชีพด้านการประมงและเพิ่มพูนรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น
ประธานในพิธีด้วยนะคะ จะรับพันปลา มาปล่อยในแหล่งน้ำแบบนี้ก็ต้องทำเหมือน
สร้างกิจกรรม
ปลาสวายแล้วก็ปลายี่สกไทยนะคะ
สร้างความสามัคคีให้แก่ชุมชน สร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนตามมา
ซึ่งก็เป็นปลาที่ผลิตในศูนย์วิจัยและ
นะครับผมที่
ทั้งนี้นายภูสิทธิ์สมจิต
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า
ที่
ขอให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันอนุรักษ์ดูแลรักษาสัตว์น้ำในพื้นที่
เฉลิมพระเกียรติ นะ ท่าน
อย่าจับสัตว์น้ำที่ยังมีขนาดเล็ก
พิมลลักษณ์
หรือใช้วิธีการจับที่ผิดกฎหมายประมงหรือเครื่องมือทำการประมงที่ผิดกฎหมายซึ่งจะเป็นการทำลายพันธุ์สัตว์น้ำ
ครับผม
สานบ้านเรานะคะถ้าเกิดว่ามีแขก
โดยเฉพาะช่วงฤดูวางไข่และเลี้ยงลูกวัยอ่อนในน่านน้ำจืด
คือที่ใดมีแหล่งน้ำบ่อปลาก็ต้องมีต้นไม้ควบคู่กันไปด้วย
ระหว่างวันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 สิงหาคมของทุกปี
นะหรือว่าผู้ที่มา
เพื่อการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถแพร่ขยายพันธุ์ได้อย่างยั่งยืนเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญของราษฎรอย่างอุดมสมบูรณ์ต่อไป
ร่วม fishing เนี่ยก็จะได้พักผ่อนตามอัธยาศัย ประธานในพิธีด้วยนะคะ อยากจะ รับพันปลามาปล่อยในแหล่งน้ำแบบนี้ก็ต้องทำหนังสือ ปลาสวายแล้วก็ปลายี่สกไทยนะคะซึ่งก็เป็นปลาที่ผลิตในศูนย์วิจัยและ
นะครับผมที่ท่านผู้ว่าราชการ
ร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมวัฒนธรรมอาสาทำความดีทั้งแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2565 นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวัฒนธรรมอาสาทำความดีทั้งแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 44 พรรษา 3 มิถุนายน 2565 ที่ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ บ้านปลางกู่ ตำบลมะอึ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายยุทธนาบุตรเนตร วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้แทนนายอำเภอธวัชบุรี ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน และเจ้าหน้าที่ ตลอดจนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม ภายในกิจกรรมประกอบด้วย นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และนำเคารพธงชาติ กล่าวคำปฏิญาณ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา จากนั้นประธานในพิธีพร้อมด้วยข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชน ได้ลงนามถวายพระพร พร้อมทั้งร่วมกันปฏิบัติกิจกรรม วัฒนธรรมอาสา ทำความดีทั้งแผ่นดิน นอกจากนี้ ภายในงานมีการจัดนิทรรศการ เผยแพร่พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พระนามเดิม สุทิดาติดใจ พระราชสมภพวันที่ 3 มิถุนายน 2521 ที่ตำบลบ้านพลุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นสมเด็จพระบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเข้ารับราชการทหาร ในหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ทรงดำรงตำแหน่งสูงสุด เป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลเอกพิเศษ และในวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต จึงทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ ฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี ทรงพระนามว่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ซึ่งตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท และทรงแบ่งเบาพระราชภาระ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการพระราชดำริต่างๆ อีกทั้งยังทรงเป็นแบบอย่างแก่ทหารในด้านความเข้มแข็ง มีระเบียบวินัยและสง่างาม ร้อยเอ็ดจัดพิธีเปิดการแข่งขันเอสโคราวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงชนะเลิศเอเชีย 2022 เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2565 นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการแข่งขันเอสโคราวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2022 ที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้าจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์นายเชวงศักดิ์พลเยี่ยม นายสนองดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายบรรจงโคสิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวร้อยเอ็ดเข้าร่วม โดยการแข่งขันมีทีมเข้าร่วมทั้งสิ้น 13 ประเทศ แบ่งเป็นประเภททีมชาย 23 ทีม ประเภททีมหญิง 20 ทีม ซึ่งจะคัดเลือกทีมวอลเลย์บอลชายหาดที่ชนะเลิศจากทวีปเอเชียจำนวน 5 ทีม เพื่อไปร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลกที่ประเทศตุรกีในเดือนกันยายน 2565 อีกทั้งเป็นโอกาสอันดีที่เยาวชนและผู้ที่สนใจจะได้เรียนรู้เทคนิคประสบการณ์มาพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดให้สูงขึ้น จะเป็นกำลังหลักในกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดของประเทศชาติในอนาคต ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดยังได้ร่วมชมวอลเลย์บอลชายหาดทีมหญิง เป็นการแข่งขันของทีมชาติไทยพบกับทีมชาตินิวซีแลนด์โดยมีประชาชนให้ความสนใจอย่างล้นหลาม ส่วนกำหนดการแข่งขันจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 5 มิถุนายน 2565 ที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดโรงเรียนหนองย่าม้าจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมเปิดให้ประชาชนผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมฟรีตลอดงาน และยังมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันให้ชมทาง YouTube ช่อง TVA Channel อีกด้วย